ชื่อปิ๊กนะคะ วันนี้มาเรียนกับโค้ชวัชรินทร์นะคะ มาเรียนในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอค่ะ ก็ได้ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอที่รวดเร็วมากนะคะ แล้วก็มันทำได้ง่ายมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้ของการที่เราเอาภาพนิ่งแต่ละภาพเนี่ยค่ะมาต่อๆกัน แล้วก็สร้างเสียงเพลงในภาพนิ่งนะคะ แล้วก็ยังได้ในเรื่องของโซเชียลมีเดียตัว Facebook อะค่ะ ตัวที่เรามีปัญหาอยู่ไม่ว่าจะในเรื่องของการสร้างเพจนะคะ ซึ่งเพจเราอะมันไม่สามารถเสร็จสมบูรณ์ได้ มันยังขาดอีกบาง step แล้วก็มันยังมีปัญหาอีกหลากหลายอย่างเกี่ยวกับ เพจของ Facebook นะคะ ซึ่งทางโค้ชวัชรินทร์นะคะ ก็ได้มาช่วยปัญหาในเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้นะคะทำให้วันนี้เพจอะเสร็จสมบูรณ์เป็นอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะประกาศลงสาธารณะโทษค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะลงโพสต์เป็น Publish เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ชื่อรันครับ ปกติ ทำงานเกี่ยวกับด้านมือถือครับ วันนี้ก็โชคดีครับได้มาเรียนทำเพจนะฮะก็มีความรู้ที่เพิ่มขึ้นมากมายครับ ทั้งรูปแบบการทำเพจการทำโฆษณานะครับ แล้วก็ เราได้มีความรู้เรื่องการตัดต่อวิดีโอมากมาย ก็อยากเชิญชวนนะครับ ให้ทุกๆคนนะครับที่อยากเรียนรู้เรื่องเพจ ก็เข้ามาเรียนตรงนี้ครับ รู้สึกสนุกและก็มีความสุขมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอุไรลาพานันท์วันนี้มาเรียนการสร้างเพจรู้สึกสนุก แล้วก็เป็นความรู้ใหม่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะดอลล่าค่ะ วันนี้ ตื่นเต้นแล้วก็โชคดีมากที่ได้มีโอกาสมาเรียน Facebook ออนไลน์ ตอนแรกยังไม่เข้าใจเนื้อหายังไม่เข้าใจถึงวิธีการอะไรมากมาย พอมาถึงตรงนี้เนี่ย เรารู้ว่า Facebook ออนไลน์เนี่ยมีอะไรให้ มีลูกเล่นมี วิธีการมีอะไรที่เรานำเสนอได้ดีมาก สุดยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมบีสิริชัยนะครับวันนี้ได้ไปเรียนการตลาดออนไลน์รู้สึก สนุกมากเลยครับมีโอกาสได้รู้สิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้มา ทำง่ายแค่เพียงปลายนิ้วเรานี่เองครับ
พี่มอลลี่นะคะ วันนี้มาเรียน ออนไลน์สร้างเพจ ค่ะ มีความสุขสนุกและได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ